ได้ไม่เหนื่อย ข้อ 14 ใหญ่เป็นการเปลี่ยนหน่วยนะโอเคมาดูข้อแรกข้อ 1 เปลี่ยนมิลลิกรัมเป็นกรัม อันนี้จะเป็นแนวอะไรครับแนวที่มี prefix เปลี่ยนเป็นไม่มี prefix โอเคนะ วิธีการทำอย่างช้าๆมาดูกันได้ 2.5 มิลลิกรัม เปลี่ยนเป็นอะไรไม่รู้กรัมโอเคไหม เปลี่ยนมี prefix เป็นไม่มี prefix เพราะฉะนั้น prefix เราต้องการไหมไม่ต้องการถ้า เราไม่ต้องการ prefix ให้เราเปลี่ยนเป็นตัวเลขเพราะฉะนั้นมิลลิคืออะไร เป็นอะไร
10ยกกำลังลบสามครับ
10 ยกกำลังลบสาม
กำลังลบ 3ถูกต้องอะไรที่ไม่ต้องการเปลี่ยนเป็นตัวเลขแล้วเหลือเป็นหน่วยกรัม จบแล้วถ้าใครจะตอบแค่นี้ก็ตอบได้เลยเห็นไหม ก็ได้ 2.5 คูณ 10กำลังลบ3กรัม สรุปก็คือ ถ้าเปลี่ยนจากมี prefix เป็นไม่มี prefix ให้เปลี่ยน prefix นั้นเป็นตัวเลขที่เราท่องมา แล้วมาคูณกับเลขที่อยู่ข้างหน้าเดิมแค่นั้นจบข่าวโอเคนะ พี่ก็จะลบนะจดเสร็จแล้วพี่ก็จะลบแล้ว พี่จะลบทุกข้อนะหมายถึงเพราะพี่จะได้ทำในหน้านี้หน้าเดียว เหมือนเดิมข้อนี้เปลี่ยนจากมี prefix เป็นไม่มี prefix มิลลิเมตรเปลี่ยนเป็นเมตรมิลลิไม่ต้องการคือ10กำลังลบ3ก็คือ400คูณ10กำลังลบ3เมตร อันนี้ตอบได้เลยหรือถ้าใครไม่ชอบตอบในรูป10กำลังลบ3ก็เลื่อนจุดทศนิยมเป็นเท่าไหร่ 0.4 เมตรได้แล้วแต่ จะตอบ400คูณ10กำลังลบ3มีคนเข้ามาดาวิสโอเค จะตอบเป็น400คูณ10กำลังลบ3หรือ จะตอบเป็น 0.4 เมตรก็ได้โอเคนะ
พี่ครับไอ
ครับ
อันนี้คือสมมุติว่าถ้าเลื่อนจุดไปเนี่ยคือเราสัญญากรวิทยาศาสตร์คือมันจะค่าไอตัวหน้ามันต้องไม่เกิน10ใช่ไหมครับถ้าเราจะเลื่อนเป็นสี่เฉยๆอย่างเงี้ยได้ไหมครับ
ได้ถ้าเลื่อนเป็น4จะเหลือคูณ10ยกกำลังอะไร ลบ1ได้ ก็ถ้าเราเลื่อนไม่หมดใช่ไหมเราเลื่อนจะเหลือ 4.0 จะเหลือ10กำลังลบ1ก็ได้ถ้าเป็นอยากเป็นสัญญากรวิทยาศาสตร์แต่ว่าคำว่าสัญญากรวิทยาศาสตร์เนี่ยแบบ
ครับ
เอาจริงๆพี่ก็ลืมไปแล้วนะแต่คือมันไม่ได้ใช้อ่ะมันไปทำข้อสอบจริงแล้วมันไม่มีข้อไหนที่บอกให้ตอบเป็นสัญญากรวิทยาศาสตร์ นอกจากทำแบบฝึกหัดในห้องเรียนก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นการที่พี่สอนเนี่ยคือพี่สอนเพื่อให้เดี๋ยวไป ทำโจทย์พวกสอบเข้าต่างๆเพราะฉะนั้นการทำโจทย์เพื่อสอบเข้าต่างๆก็จัดรูปแล้วแต่ตามใจเราที่เราสามารถเอาไปคิด คำนวณต่อได้โอเคนะหรือใครอยากจะตอบเป็นสัญญากรวิทยาศาสตร์ก็ได้แต่เรื่องม.ปลายเขาไม่ค่อยพูดเรื่องสัญญากรวิทยาศาสตร์เนาะแต่ไม่เป็นไรก็ตอบอย่างนี้ได้ก็ตอบ 4.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ1ก็ได้ โอเคนะใครมีใครสงสัยไหม สามรูปนี้ตอบได้หมดเลยสำหรับแบบฝึกหัดข้อนี้ โอเคนะ แต่เดี๋ยวเราจะรู้เวลาเราเรียนเรื่องอื่นเราจะรู้ว่าพอเปลี่ยนหน่วยปุ๊บแบบมันไม่ใช่แค่นี้หรอกมันต้องไปทำโจทย์เพิ่มเติม โอเคนะ โอเคปะเข้าใจเนาะ เข้าใจปะเข้าใจตอบพี่หน่อย
เข้าใจครับเข้าใจ
เข้าใจค่ะ
โอเค
ครับ
เก่ง
ครับ
เก่งมากเก่งมากโอเค มาต่อข้อ 4ข้อ3ก็ลบไปลบไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ข้อ3นี้เป็นแนวไหนเนี่ยแนวไม่มี prefix เปลี่ยนเป็นมี prefix โอเคนะพี่ก็จะพูดช้าๆนะ12แอมแปร์ไม่มี prefix อยากเปลี่ยนเป็นไมโครแอมแปร์เฮ้ย มี prefix โอเคนะเราอยากได้อะไรเราอยากได้ไมโครไมโครคืออะไร ไมโครคืออะไร
10 กำลังลบหกครับ
ถูกต้อง10กำลังลบ6เพราะฉะนั้นเราเอา10กำลังลบ6มาคูณเลย ก็เอาใส่เป็น10กำลังลบ6แอมแปร์ แต่อย่าลืมถ้าเราใส่10กำลังลบ6เฉยๆเลขมันจะไม่เท่าเดิมเพราะฉะนั้น เทคนิคก็คือคูณบนต้องคูณล่างด้วย ให้ใส่ข้างล่างให้ใส่ตัวส่วนด้วยเพราะอันนี้คืออะไร พอตัดแล้วอันนี้คืออะไรก็นี่คือ1นะเพราะฉะนั้น1คูณ12ก็ได้ค่าเท่าเดิม โอเคนะเพราะฉะนั้นเราอยากได้ เลขอะไรมาเป็น prefix ของเราใส่มาเลยแต่ต้องใส่ข้างล่างด้วยโอเคนะ พอนี้เพราะฉะนั้น เราได้แล้วก้อนนี้10กำลังลบ6แอมแปร์เพราะฉะนั้น10กำลังลบ6ก็คืออะไรมิวคือไมโครแอมแปร์ได้แล้ว เก็บไว้สิ่งที่เหลือคืออะไรครับ สิ่งที่ยังเหลืออยู่ก็คือ12แล้วก็10กำลังลบ6ข้างล่างใช่ไหมก็เป็น10กำลังลบ6อยู่ข้างล่าง แต่เขาไม่ชอบให้ตัว10กำลังลบ6อยู่ตัว10กำลังลบ6อยู่ข้างล่างก็ปัดขึ้นมาข้างบน จากกำลังติดลบเป็นกำลังบวก6ไมโครแอมแปร์ ได้แล้วก็เป็น12คูณ10กำลัง6ไมโครแอมแปร์โอเคนะ ใครเข้าใจแล้วบ้างใครไม่เข้าใจบอก
เข้าใจครับ
เข้าใจนะก็คือสรุปนะพี่พูดอีกทีนะเพื่อเดี๋ยวเผื่อมีคนดูวิดีโอไม่เข้าใจก็คือถ้าเราอยากได้ถ้าเราเริ่มตั้งแต่ไม่มี prefix และอยากได้ prefix เราต้องรู้ก่อน prefix คือเลขอะไรไมโครคือ10กำลังลบ6เราใส่มาเลย10กำลังลบ6ใส่มาให้มันเลยโอเคนะใส่ข้างบนต้องใส่ข้างล่างด้วยพอใส่ข้างบนเสร็จข้างบนไม่ต้องแตะต้องมันเปลี่ยน10กำลังลบ6ให้เป็น ไมโครแอมแปร์ สิ่งที่เหลือข้างล่างกับเลข12ก็มาคิดใหม่เป็นแบบนี้ไมโครแอมแปร์ก็เก็บไว้เท่าเดิม โอเคนะ ข้อต่อไปข้อ4เปลี่ยนจากมี prefix เป็นไม่มี prefix ง่ายมาก50อันนี้ตัวอะไรเนี่ยตัว n เรียกว่าอะไรเนี่ย นาโนนะ
นาโนครับ
นาโนค่ะ
นาโน ถูกต้องนาโนคือ10กำลังลบ
ลบเก้า
ลบเก้า
เก้า
9เก่งมากโอเคเราต้องการไหมไม่ต้องการไม่ต้องการเปลี่ยนมาเป็นตัวเลข โอเคนะพอเปลี่ยนมาเป็นตัวเลขก็เหลือแค่เมตรแล้วก็ตอบจบแล้วอยากตอบแค่นี้ก็ตอบแค่นี้50คูณ10กำลังลบ9เมตร หรือจะตอบเป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ก็ได้แล้วแต่พี่ตอบแค่นี้พอเพราะว่าเอาไปถ้าไปคิดเลขต่ออันนี้ก็คิดเลขต่อได้ โอเคนะมาดู หน้านี้ ข้อ5ก็เหมือนเดิมจาก เปลี่ยนจากมี prefix เป็นไม่มี prefix กิโลเมตรเปลี่ยนเป็นเมตรกิโลคือ10ยกกำลัง3นะ กิโลแปลว่าพันจำไว้กิโลแปลว่าพัน โอเคก็เปลี่ยนมาเป็น10กำลัง3เมตรก็ให้อยู่เฉยๆโอเคนะก็ตอบแล้วจบข่าว คือกิโลเราไม่ต้องการก็เปลี่ยนเป็น10กำลังลบ3ให้กำลัง3ก็เมตรเป็น45คูณ10กำลัง3โอเคนะ ข้อ6ก็เหมือนเดิมเปลี่ยนจากมี prefix เป็นไม่มี prefix 5 m ใหญ่ m เล็กเปลี่ยนเป็นเมตร m ใหญ่นี่คืออะไร คืออะไร
เมกะ
เมกะถูกต้องเมกะคือ10กำลังอะไร
เมกะอยู่ที่ซาอุ
กำลังอะไร อะไรนะ เราไม่ได้อยู่บางนาเหรอ
นครไงโอ้
สิบกำลัง 10กำลังหก
10กำลัง6เอาไม่ใช่10กำลังลบกำลังลบ3หรออย่าลืมนะอันนี้เป็น m ใหญ่นะ m ใหญ่กับ m เล็กไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเขียนให้ชัดโอเคว่า m ใหญ่คือ10กำลัง6เพราะฉะนั้น ก็เอามาเลยเปลี่ยนเป็น10กำลัง6จบข่าวได้เมตรแล้วก็ได้ 7.5 คูณ10กำลัง6เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็บังเอิญเป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์พอดีจะเขียนเท่านี้ก็ได้โอเคนะ ข้อต่อไปข้อ7 40 กิโลวัตต์โอเคนะเขาเปลี่ยนเป็นวัตต์เฉยๆโอเคนะวัตต์ โอเคกิโลต้องการไหมไม่ต้องการเปลี่ยนเป็น10กำลัง3วัตต์จบข่าว โอเคนะ ทำเร็วๆเลย ข้อ8กิโลต้องการไหมไม่ต้องการก็ 10.0 กิโลที่ไม่ต้องการก็เปลี่ยนเป็น10กำลัง3ครับจบข่าว โอเคนะเมกะเฮิรตซ์เมกะอีกแล้วเมกะคืออะไร คือ10กำลัง6เนาะเพราะฉะนั้นเราต้องการไหมเราไม่ต้องการเราต้องการแค่เฮิรตซ์เฉยๆก็เปลี่ยนมาเป็น10กำลัง6แล้วก็เหลือแค่เฮิรตซ์โอเคนะ ข้อ10เปลี่ยนจากไม่มี prefix เป็นมี prefix ก็เขียนช้าๆให้ชัดๆหน่อยแล้วกันนะ 1.0 คูณ10กำลัง5จูล เปลี่ยนเป็น กิโลจูล กิโลคือ10กำลัง3ที่เรารู้อยู่แล้วโอเคนะเราอยากได้กิโลเราก็10กำลัง3มาคูณ 1.0 คูณ10กำลัง5คูณ10กำลัง3คูณบนจูลแล้วนะคูณบนก็ต้องคูณล่างด้วยเพื่อให้ค่ามันเท่ากัน โอเคนะเราได้ละ10กำลัง3ตรงนี้ ไม่ต้องแตะต้องมันเพราะเราจะเปลี่ยนเป็นกิโลโอเคนะเพราะฉะนั้น เลขอื่นที่เหลือก็จะเป็น 1.0 คูณ10กำลัง5ส่วน10กำลัง3ก้อนนี้10กำลัง3จูลก็เปลี่ยนเป็นกิโลจูลตามโจทย์เพราะ10กำลัง3ก็คือกิโลนั่นเอง นะฮะเปลี่ยนให้สวยๆทำไงกันตรงนี้10กำลัง5หาร10กำลัง3ใช่ไหม หารกันเลขกับเลขยกกำลังหารกันฐานเหมือนกันนำกำลังมา
ลบกัน
ลบ
ลบกันถูกต้องคูณ10กำลัง5ลบ3เหลือ2กิโลจูล เก่งมากโอเคนะ 1.0 คูณ10กำลัง2กิโลจูลโอเคนะ โอเค ลบชื่อเฮ้ยมีคนเข้ามา พิวัตรโอเคนะ โอเค ต่อไปข้อ11 3.7 คูณ10กำลังลบ5เมตรเปลี่ยนเป็น ไมโครเมตร ไมโครคือ10กำลังลบ6อยากได้ก็เอามันมาเลยคูณเลย 3.7 คูณ10กำลังลบ5คูณกับที่เราอยากได้คือ10กำลังลบ6คูณบนต้องคูณล่างด้วย10กำลังลบ6เมตรก่อน โอเคนะตัวนี้เก็บไว้เพราะว่าเราต้องการไมโครเมตรก็เก็บมันไว้ โอเคนะอีกบรรทัดหนึ่งก็เป็น 3.7 ลบ5ลบลบ6เหลือ10กำลัง1ก็คูณ10อันนี้คิดเร็วเลยนะโอเค10กำลังลบ6เมตรก็เป็นไมโครเมตรจบข่าวใครไม่อยากติด10แล้วเฉยๆก็คูณไปเลยก็ได้37ไมโครเมตร เนาะ ข้อต่อไป เปลี่ยนจากคูลอมเป็นนาโนคูลอมจากไม่มี prefix เป็นมี prefix เหมือนเดิม ก็ 1.25 คูณ10ลบ3แต่ทำเร็วๆเลยนะอันนี้คูลอมอยากได้เป็นนาโนคูลอมนาโนคือ10กำลังลบ9ก็คูณไปเฉยๆเลยแต่คูณบนต้องคูณล่างด้วย ก้อนนี้ก็เก็บไว้เป็นนาโนคูลอมโอเคนะก็จะได้เป็น 1.25 คูณลบ3ลบลบ9เป็นลบ3บวก9เหลือ6ก็10กำลัง6 10กำลังลบ9คูลอมก็คือนาโนคูลอมที่ไม่ใช่ไมโครนาโนคูลอมที่เราต้องการ ก็ตอบ 1.25 คูณ10กำลัง6โอเคนะ ข้อ 13 จะยากขึ้นมาหน่อยแล้ว คืออะไรครับ เปลี่ยนที่มี prefix เป็นที่มี prefix อีกตัวหนึ่ง อันนี้ต้องทำ2 step โอเคนะ ถ้าใครทำไม่เป็นตั้งใจดู ถ้าใครทำเป็นแล้วก็ตั้งใจดูเหมือนกัน เพื่อเป็นการทบทวนนะครับ ทำสีม่วงไปเลยโอเค 2.5 มิลลิเมตรเปลี่ยนเป็นนาโนเมตรเนาะ โอเคนะโอเค อันนี้คือเปลี่ยนแบบมี prefix เป็นตัวหนึ่งเปลี่ยนเป็นมี prefix ตัวหนึ่งก็จะทำ2ขั้นนะ ขั้นแรกคืออะไรครับ มิลลิเราต้องการหรือเปล่า มิลลิเราต้องการหรือเปล่า
ต้องการครับ
ไม่ต้องการนะ
ไม่ต้องการครับ
ไม่ต้องการนะโอเค มิลลิเราไม่ต้องการ เราก็เปลี่ยนมาเป็นตัวเลขมิลลิคือ10กำลังลบ3เมตรเราได้เมตรละมิลลิเราไม่ต้องการแต่เราต้องการอะไรครับนาโนเนาะโอเคเพราะฉะนั้น เราก็ต้องเติมนาโนไป นาโนคือ10กำลังลบ9ก็คูณ10กำลังลบ9เมตรคูณบนต้องคูณล่างด้วยลบ9เมตร ตัวนี้ก็เก็บไว้เป็นนาโนเมตร ภาพไม่มา ภาพมาเปล่าไม่มา อ่ะเห็นยัง เห็นยังเห็นแล้วนะโอเคนะ ทุกคนเห็นป่ะครับ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลได้โอเคนะทุกคนได้ยินนะเห็นนะโอเค
เห็นครับ
ปึ๊บ โอเคเพราะฉะนั้น เราก็เหลือ 2.5 คูณ 10กำลังลบ3ส่วน 10กำลังลบ9โอเคนะ ตัวนี้ 10กำลังลบ9เมตรก็เปลี่ยนเป็นนาโนเมตรจบแล้วเราได้สิ่งที่เราต้องการแล้ว เนาะ โอเคคราวนี้ก็เปลี่ยนรูปที่สวยลบ3ลบลบ9เป็นลบ3บวก9ก็เป็น 2.5 คูณ 10กำลัง6นาโนเมตรนั่นเอง โอเคข้อนี้ทุกคนเข้าใจไหมใครไม่เข้าใจบ้าง
เข้าใจค่ะ
โอเคเก่งมากภาพมันช้าหน่อยพี่ว่ามันเน็ตไม่ค่อยดีว่ะ เครียดเลย โอเคนะ โอเคต่อไปเมกะเมตรเป็นพิโคพิโคคือ10กำลังอะไร ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้10กำลังอะไร ตอบพี่ มิลลิไมโครนาโน พิโค
-12ครับ
-12ถูกต้อง โอเค ก็เหมือนเดิมนะเราเปลี่ยน 10 6ไม่ใช่เปลี่ยน 1060 เมกะเมตร เป็น พิโกเมตรโอเคนะ ถ้า10กำลัง10 1060เมกะเรา ไม่ต้องการเปลี่ยนเป็น10กำลัง6โอเคนะ เมตรอยู่ตรงนี้พิโคเราอยากได้คือ10กำลังลบ12ก็คูณ10กำลังลบ12ไปเลย โอเคนะแล้วก็คูณบนต้องคูณล่าง10กำลังลบ12คือพิโกเมตรเราอยากได้เก็บไว้โอเคนะ คราวนี้เราก็จัดรูปให้สวยเป็น1060 6ลบลบ12เป็น6บวก12เป็น18 10กำลัง18ตัวนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น พิโกเมตรเท่านั้นเองก็เป็น1060คูณ10กำลัง18พิโกเมตรเท่านั้นเองโอเคนะ ข้อ15ข้อ15ก็กลับไปง่ายๆเหมือนเดิมละ จากไม่มี prefix เป็นมี prefix 7.2 เอ้ย 72.3โอเคนะ แอมแปร์เท่ากับมิลลิแอมแปร์อยากได้มิลลิคือ10กำลังลบ3โอเคนะก็คือเอา10กำลังลบ3ใส่ไปข้างบน คูณบนต้องคูณล่างเพื่อให้ค่าเท่าเดิม โอเคนะ ตัวนี้เก็บไว้คือมิลลิแอมแปร์ เห็นนะก็เหลือ 72.3 ภาพยังไม่มา 72.3 10กำลังลบ3ข้างล่างเปลี่ยนมาข้างบนเป็น10กำลัง3แอมแปร์ โอเคนะก็เป็น 72.3 คูณ10กำลัง3แอมแปร์สวยๆโอเคนะ ข้อ16เปลี่ยนจากมี prefix เป็นไม่มี prefix ง่ายมากใช่ไหม 5.1 คูณ10กำลังลบ6โอเคนะ prefix ที่เรามีก็คือกิโลแต่เราไม่ต้องการเราเปลี่ยนมาเป็น10กำลัง3เมตรแต่คิดเลขต่อตรงนี้ก็จะได้10กำลังลบ3นั่นเองโอเคนะแต่เขียนบรรทัดเดียวจะได้ ไม่เสียเวลาโอเคนะ ข้อ17ทำเร็วๆ เปลี่ยนจากไม่มี prefix เป็น มี prefix โอเคนะ 5.5 คูณ10กำลัง5อยากมี prefix คือเมกะเมกะคือ10กำลัง6นั่นเองก็คูณแบบ10กำลัง10กำลัง6โอเคนะแล้วก็หาร10กำลัง6โอเคปะแต่เลขเนี้ยเราเปลี่ยนเป็นเมกะแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องเขียนโอเคนะก็จะเป็น 5.5 คูณ10กำลังลบ1เห็นนะข้อนี้จะเขียนลกๆหน่อยเพราะอยากเขียนเร็วๆโอเคนะแต่ไม่เป็นไรหลักการเดิม ข้อ18ก็จะทำเป็น2ครั้งอีกแล้วโอเคนะจาก prefix 1อันเป็น มี prefix อีก1อันคือไมโครกรัม โอเคนะ ภาพมันชอบค้าง โอเคนะก็เป็นก็ได้ 1.79 คูณ 10 กำลังลบ 8 กิโลกรัมเปลี่ยนเป็นไมโครกรัม โอเคนะ กิโลเราไม่ต้องการเราเปลี่ยนมาเป็น 10 กำลัง 3โอเคนะ แต่สิ่งที่เราต้องการคือไมโครคือ 10 กำลังลบ 6เราก็ใส่ไปเลย 10 กำลัง ลบ 6 กรัมใส่บนต้องใส่ล่างด้วย และตัวนี้ไม่ต้องไปแตะต้องโอเคนะ 1.79 คูณอะไรครับก็ลบ 8 บวก 3 เป็นลบ 5 ลบ 5 ลบลบ 6 ก็เหลือ 1แต่ก็เป็น 10 ไมโครกรัม ก็เป็นคูณ 10 ก็เป็น 1 17.9 ไมโครกรัม ต่อ โอเคนะ โอเคข้อ 19 เปลี่ยนจากไม่มี prefix เป็นมี prefix โอเคนะ 3.1 คูณ 10 กำลังลบ 2 โวลต์เท่ากับ มิลลิโวลต์โอเคนะอยากได้มิลลิก็อะไรครับ 3.1 คูณ 10 กำลังลบ 2 มิลลิคือ 10 กำลังลบ 3 ก็ใส่ 10 กำลังลบ 3 โวลต์ไปส่วน 10 กำลังลบ 3 ตัวนี้เก็บไว้คือมิลลิโวลต์โอเคนะ 3.1 คูณ 10 กำลังลบ 2 ลบลบ 3 เป็นบวก 3 โอเคนะ ตัวนี้ก็เป็นมิลลิโวลต์โอเคนะก็เป็น 10 3.1 คูณ 10 มิลลิโวลต์ 3.1 คูณ 10 ก็เป็น 31อะไร31 มิลลิโวลต์โอเคนะ ข้อ 20 ข้อสุดท้ายของการเฉลยการบ้านวันนี้นะครับ เปลี่ยนจาก prefix หนึ่งเป็น ไม่มี เป็นอีก prefix หนึ่ง ลบ 11 ที่ใหญ่คืออะไรเนี่ย ตอบพี่สิ ที่ใหญ่คืออะไร
เทอร่า
เทล่าทองคือ 10 กำลัง
12
12 ค่ะ
12 ถูกต้องเพราะฉะนั้นเทล่าเราไม่ต้องการเราเปลี่ยนมาเป็น 10 กำลัง 12 เมตรเราอยากได้ครับนาโนใช่ไหมนาโนคือ 10 กำลังลบ 9 ก็คูณ 10 กำลังลบ 9 ส่วน 10 กำลังลบ 9 โอเคนะตรงนี้อยากได้เก็บ ไว้โอเคนะที่เหลือก็คิดเลขเลย มีคนหายไปมีคนหายไป ที่เหลือก็คิดเลข 10 กำลังลบ 11 บวก 12 ลบลบ 9 ก็บวกกับ 9 เพราะฉะนั้นก็เป็น 10 กำลัง 10 นาโนเมตร 2.5 คูณ 10 กำลัง 10 นาโนเมตรโอเคนะ 2.5 โอ้ยเลขมันไม่ค่อยมา โอเคนะ โอเค ถึงตรงนี้มีใครไม่ทันข้อไหนไหมจ๊ะ ฮัลโหล ได้ยินเปล่าเอ่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ ใครไม่ทันข้อไหนนะ
ไม่ครับ
โอเคนะ โอเค เพราะฉะนั้นทุกคนทันแล้ว